เรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติ
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันต
ต่อไปนี้เดี๋ยวจะพบกับไลออนสันติเย็นสบาย จะเดินพาเที่ยว
อนุบาล
โรงเรียนอนุบาล นาคประสิทธิ์นะครับ โอเค
ที่ห้องพยาบาลเราจะจ้างพยาบาลวิชาชีพเลยนะ
อ๋อ
คนหนึ่งเลยอยู่ประจำ
เยี่ยมเลย อยู่ประจำเลยเหรอ
วันละพัน
อ๋อดีจัง วันนะ
วันละพันนี่ถูกนะ
นี่คืออาคารอะไรครับนี่
ห้องน้ำ
อาจารย์สันตินี่คืออาคารอะไรครับ
อาคารสำหรับนักเรียนอนุบาลอย่างเดียวฮะ
อ๋อ
เด็กประมาณ600กว่าคน
เยี่ยมเลย อ๋อ
ห้องอาหาร
ดีจังเลย
ห้องอาหารนักเรียน
ห้องนี้ต้องแบ่งกันมาไหมว่า ชั้นไหนลงมาก่อน
เด็กเข้ามา2ชุด
สองชุดเนาะ
ห่างกัน15 นาที
อ๋อ
20 นาที
อนุบาลหนึ่ง
โอ้ย 15 นาทีพอเหรอ
อนุบาลสองอนุบาลสาม
มันไล่กันลงมาเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็ทยอย20 นาที
เออ
แบ่งปัน
อ๋อ300 คน300 คนประมาณนั้น เห็นแม่ครัวก็วุ่นเหมือนกันนะตอน
ไม่หรอก ทำที่นี่สะดวกกว่า เพราะเขาอยู่ประจำ
อืม ราคา
อาคารนี้จะเย็นทีนี้มันเขาปิดเรียนนี่เขาปิดหน้าต่างอากาศไม่ผ่าน
อ๋อ
เราวางแผนไว้เราปลูกต้นไม้ต้นอะไรต่าง
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่ด้วยอะไรแบบบ้าๆแบบว่าไอ้คนที่โรคจิตเข้ามาอย่างเงี้ยเราป้องกันไงมีแผนไหม
อุ้ยของเราตั้งแต่ประตูนอกมายาม เข้ามาเราก็เช็ค
อืม
ว่า มันมีป้ายผู้ปกครองมารับเด็กมาอะไรเงี้ยเรารับเด็กเรามีจุดเดียว
อ๋อ นี่ห้องน้ำก็ไม่ธรรมดาเนาะ
มีห้องน้ำผู้หญิง
นี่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 ห้องน้ำโอ้โห โอ้โหดีจังเลยนะ ห้องน้ำเด็กนะเป็นโอเพน สวยงามสวยงาม อันนั้นห้องน้ำครูอะครับ อ๋อ เยี่ยมเลย
ห้องน้ำผู้หญิง
ห้องน้ำครูโอ้ เยี่ยมเยี่ยมสวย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 
รู้เรื่องค่ะ
เออ
ติดต่อสื่อสารกับ
สวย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 
teacher ได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ
สวย
นี่ห้องน้ำค่ะ
เออ ห้องน้ำก็
นี่
น่ารัก ชั้นหนึ่ง
เด็กผู้ชาย
จะมีสอง
เออ
ห้อง
อันนี้เดิมทีก็จะทำลิฟต์ของเลยผมเลยทำลิฟต์คนขึ้นด้วย
นี่ เออ ดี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  จะขึ้นไปดูอะไรครับอาจารย์
นั่งขึ้นนะ
<laughs> โอเค
เนี่ยสระว่ายน้ำ
นี่
นี่โรงครัว
โอ้โรงครัว
ดูได้เลย
โหโรงครัวทันสมัยมาก
เกียรติหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์
เออสะอาดทันสมัย
เกียรติหรือเปล่าเครื่องครัว
ในห้องครัว
อ๋อพวกกระจกนี่ไอ้นี่พวกสแตนเลสนี่นั่นหมด
หูย
สมเกียรตินี่ครู
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เต้ย ประจำสระว่ายน้ำตลอดชีพ
<laughs> หุยหลังคาเขาสวยเนาะ สั่งเขายังไงอ่ะเขามากิ้งเอาหรือยังไงเป็น metal sheet กิ้งเอาหรือไง
มันมีสำเร็จนี่สำเร็จมา
อ๋อเป็นอย่างนี้ได้เหรอ
อันเนี้ยเหรอ
เออเออสำเร็จเลยเป็นเมฆเลย
เป็นลายเนี้ยนะ เป็นลายเนี้ยนะ
อ่า
นี่กระโดดลงไปหัวทิ่มเลยไอ้หัวกระแทกพื้นเลย
ไม่แต่เราว่ายได้เราว่ายได้
เราเล่นได้สบายสบาย เราแค่ไปนอน
เราเล่นได้ อันนี้สระว่ายน้ำ
ข้างหลังเนี่ยลานจอดรถเขาเย็นดี รถตู้ยังมารอรับที่นี่
รถตู้ยังไงนะ
รถตู้มารอรับเด็กที่นี่ด้านหลังนี่
อ๋อ ดีจังเลย
ครับนี่
ขอบคุณอาจารย์สันติเย็นสบายมากนะครับที่นำพาเที่ยว
ด้านหลังนี่รถตู้มา
ชมอาคารใหม่ของโรงเรียนนาคประสิทธิ์
ที่จอดรถตู้จะมารับตอนหลัง แล้วมารถเราเทคอนกรีตรอบได้หมดเลย
อ๋อดี
เดี๋ยวเรา ขากลับเดี๋ยวเราวนออก
เดี๋ยว เออ
รถนอนมันจอดตรงนี้
ใช่
เด็กเด็กที่เรียนที่นี่ค่าเทอมเท่าไหร่ฮะ ไม่หลักแสนใช่ไหม
จิไม่ถึง ของเรารับเด็กทุกระดับ
<laughs> เออ
ตั้งแต่คนพื้นฐาน ลูกจ้างพนักงานแม่ค้าไปจนถึงพวกขี่รถเบนซ์บีเอ็มมาส่ง
เออครับ
ในทุกระดับแล้วเราก็มีโปรแกรมให้เลือกเรียน
เออเออเออ
นะเด็กที่อยากจะได้ภาษาอังกฤษดีเราก็ใช้หลักสูตรอินเตอร์เลย
อ่าครับ
หลักสูตรอินเตอร์นี่เราเก็บเพิ่มเราเก็บแค่ 4-5 หมื่นบาทเท่านั้น
โอ้ต่อเทอมนะก็ปีละแสนประมาณนั้น
เทอมละ ไม่ถึง 80,000
อ๋ออืมดีจังเลย
ไม่มาก
อืม ดูบรรยากาศเหมือนโรงเรียนอินเตอร์เลย
คือเรา
ไอ้
ตั้งแต่
ไอ้ตู้ที่มันแพงก็อะไรมันบอกค่าอาหารด้วย
ป่าที่แพงนี่หมายความว่าเขาคิดเขาเข็มด้วยไง
งานก่อสร้าง
คิดก่อสร้าง
ค่าบำรุงค่าบำรุง
ทีนี้เราโรงเรียนเรามูลนิธิ
อืม
ไม่มีทุนคืนของเราก็คือหมายความว่า เราสามารถปั้นเด็กออกไปเนี่ย
คือไอ้นี่เราเอากำไรเรามาทำ
ไปสู่
กำไรมาทำ
เราได้กำไรที่เด็กคือเด็กมีความรู้ความสามารถที่จะไปแข่ง
อ่าอ่าอ่า
ที่จะไปสู้กับเด็กเด็กในเมืองได้
นี่สนามเด็กเล่นเหรอ
เขาเรียกว่าสร้างบุคลากร
ใช่
ของชาติ
เราได้กำไร
ผลิตคนที่มีคุณภาพออกไป
เราได้บุคคล
อ่า
ที่มีคุณภาพนั่นคือกำไร
เออเยี่ยมเลย
เราไม่คิดอื่น
เออครับ
ดีกว่า
นี่ห้องเรียนดนตรีเนาะ
ครับ
โอ้โหตั้งแต่อนุบาลไหนถึงอนุบาลไหนครับ
อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม
เตรียมอนุบาลถึงอนุบาลสามเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ห้องนี้ก็จะเตรียมตกแต่งเหมือนกันค่ะ
อนุบาลสี่ไม่เอา
แล้วอนุบาลมีสูงสุดกี่ชั้นครับ
อนุบาลสี่ไม่เอาแล้ว
ค่ะมีอนุบาลสามมี 7
ฮะ
เวทีนี่
ห้อง
เหรอ
ไม้แดงล้วนเลยนะ
อ๋อโหอย่างงั้นก็ทรมานปลวกอะดิ
ไม่มีทางกิน
เออก็ได้นะดิปลวกมัน
เชื่อไหม
ไม้อะไรไม้แดงใช่ไหม
จะกิน
เนี่ยผมซื้อไม้มาในราคา200,000
ไม้แดง
บาท
โอ้ย
จริง
ทั้งหมดเนี่ยค่ะ
หมดนี้
ไม้
ถูก
เลยนะ
เนี่ยผมซื้อไม้เนี่ย200,000 บาท
แต่ค่าช่าง 400,000
พม่าป่ะอาจารย์
ฮะ
พม่า
ไม้
ไม้ไทยเนี่ย
แต่ค่าช่างแพง
ไม้ซุงไม้ซุง
เป็นไม้เก่าอ่ะ
อ่
อ๋อ
ไม้เก่า
า
อ๋อ
แล้วเราก็มาขัดมาอะไรเขาขายให้
แต่แพงค่าแรงเนาะ
ค่าแรงเขาขายให้เขาเห็นเป็นโรงเรียนไง
เป็นโรงเรียนเออเออโหเยี่ยม
มูลนิธิ
เป็นไม้บ้านเนี่ย
นะ เออ
ไม้บ้านเก่า
ไม้พันไปพวกไม้เก่า
ห้องเรียนอะไร
อืม อืม ตอนนี้ปิดเทอมอาจารย์
ห้องศิลปะ
ห้องหนึ่งที่เราทำเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ เทอมนี่นะ200,000
200,000 อืมมีทั้งหมดกี่ห้องครับ
ทั้งหมด35 ห้อง
35 สอง
นี่ห้องนี่
ก็6 ล้าน
นี่
6 7 ล้านบาท
ใช่นี่
7-8 ล้านนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พอดีว่า
สวัสดี
ผม
นี่ห้องเรียนอนุบาล
ครับ
เออ
เพราะว่าเด็กนะ
แต่ที่ได้เด็กมันปิดถ้าไม่เด็กไม่ปิดก็จะเห็นเด็กเขามีกิจกรรม
อ่ะ ก็ตกแต่งประมาณ7-8 ล้านเหมือนกัน นะ เฉพาะ แอร์ต่างหาก
ได้ทั้งนั้น
อืม
ห้องเตรียมอนุบาลสอง
สู้นะ สู้โรงเรียนรัฐบาลไม่ได้
เนี่ยเฉลี่ยห้องละ200,000เอ๊ะไอ้จิ๋มไอ้นี่เท่าไหร่นะพื้นยางเนี่ย
ราคาเหรอคะ
กี่ล้านวะ
ล้านกว่าบาทนะ
เฉพาะพื้นนะ
อืม
สู้โรงเรียน รัฐบาลไม่ได้
ไอ้นี่ใช้
ไอ้ครูไม่ไอ้ครูสอนไปข้างล่างก็เล่นกันไป
ร่อนใช่ไหม
ครูไม่สนใจเลยอ่ะ
อืม
เอา
โอ้เนี่ย
ก็โรงเรียนรัฐบาลก็เรียนฟรีไหม
ตรงข้ามโรงเรียนนาฏศิลป์อ่ะ
เขาก็ต้องเหนือ
รถโรงเรียนเหนือโอ้โหอะไรของมันวะ
ไม่เอ้ยโรงเรียนอะไรเลยร้อยเปล่า
บางชักเหนือเฮ้ยในร้อนนี่เงียบปิ๊บ
เออเออมีต้องมีระเบียบดิไม่งั้นนะ
ไอ้พื้นอะไรที่ว่าที่โรงพยาบาลจะทำอย่างนี้ป่ะใช่ป่ะ
อันนี้
ขอเรียกลามิเนต
3 มิลนะคะ3 มิล
คือลา
มัน
อันนี้ลามิ
มิเนต
จะ
เนตเหรอฮะ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นอีพ็อกซี่
เป็นฟลอร์
อีพ็อกซี่
เป็น
ใช่
อีพ็อกซี่อ่ะ
อ่า
ที่ว่ากระโถล้มแล้วหัวไม่แตก
อย่างเงี้ยน่าจะตารางเมตร
ค่ะใช่ค่ะ
อะไรนะ
นาแค่นี้
คือ
500 ถึง 750
จากเย็บ
ฮะ
3 มิลหนา
หนาเท่าไหร่3
ห้าห้า
มิล
3 มิลแต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันต้องลง
เชิญสไลเดอร์ครับ
ระวังนะคะ
โน่แก่แล้วครับ
เชิญสไลเดอร์ครับ
แต่ทีนี้มันต้องลงไอ้นี่ด้วยลงกันชื้น
กำลังขัดพื้นค่ะ
อ๋อ
กันชื้น
ใช่ค่ะกันชื้นก่อน
ไม่งั้นมันร่อนมันหลุด
ไม่ งั้นความชื้นจากข้างล่างมันขึ้นมามันระเบิด
กาว หลุดหมด เหรอ
มันระเบิดขออนุญาตนิดนึงนะครับรู้เลยรู้เลยเนี่ยรอยเท้าใคร
ประทับไว้
ขออภัยต้องทำใหม่
เนี่ยค่ะ
<laughs> เออ
นี่เนี่ยค่ะ
Good morning.
Yeah. Where you come from?
I came from the Philippines.
Oh, Philippines.
Yes.
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์โอ้โห
Yeah. Nice.
Nice. How are you today?
Fine. Thank you. And
Yeah,
อ่า
you?
I'm very good. It's nice to see you here in Nakprasit.
Yeah. Are you enjoy here?
Yeah, we really enjoy here and we would love to stay longer.
What about the children?
The
The student, the people.
K2,
4 years, 4 years.
What? Yeah.
Ah, 4 years old. They're actually very good. My students, they can speak English to me.
Mm-hmm.
Yeah, it's because
You can understand them.
yes, actually, they're very good when it comes to conversation.
Mm.
They can talk to me and they can answer English questions and they can ask English
Mm. Yes. Nice. Nice. Very nice.
questions too.
And the
Yes.
Together, Thai teacher and Philippine teacher together.
Yeah,
Take care.
take care together.
you have the
อื ม
Yeah, I have my partner. She's actually very good. Yeah, she's so good.
yeah. สวัสดีครับ
Where you come from?
<laughs>
Where you come from?
อันนี้
เอ้ย
Thailand.
Thailand Thailand
อ๋อ
อ่า
โอ้
Thailand
ญี่ปุ่นนะ
ทำไมพูดไทยไม่ชัดเลย
<laughs> อันนี้ครูไทย
เขายังไม่ได้พูดเลย Oh,
Oh, hello.
Hello, where you come from?
Nice to meet you. I'm from the Philippines
nice to meet you too.
โอ้ฟิลิปปินส์โอ้
too. Same with Teacher Novi.
Hey, your friend
อ๋อ
Yeah, we're friends.
come from Philippines?
อ๋อ
In the same town?
Yes, we came here together. Yeah, same time.
อ๋อ
Yeah. <laughs> How long you have been in Thailand?
Ah, we've been here for 4 months already.
4 months already.
Yeah, like going 5 months.
Yeah.
โอ้
How about student?
<laughs> Oh, the students are very good here. Yeah.
อ่า
They speak English too. Like we're
She is 3 years old, K1
yeah, K1.
อนุบาลหนึ่งค่ะ
โอ้ โอ้
<laughs> And she taught
คนนี้สอนอนุบาลหนึ่ง
อันนั้นสอง
อ๋อ
อนุบาลสอง
ใช่ไหม
อ๋อ
kindergarten too.
How about student K1?
อ่า
Oh, K1 students are, of course, they are 3 years old, so expected that,
About English?
Yeah.
they are still, they run a lot, they're so like playful, but they are so good at speaking English already. Like they can answer me, and
อ่า
that is good here.
Nice, nice, very good.
Like Nakprasit wants to have teachers, English teachers for the students to really speak English, and that's really good.
เออ
<laughs> Yeah,
yeah.
that's why we like here.
เออ
<laughs> We're so happy.
Yeah.
Thank you.
Are you happy?
Yeah.
Yeah, we're so happy, Teacher Jim.
Thank you. Nice to meet
Thank you.
Thank you, thank you.
you. Nice to meet
Yeah, nice to meet you.
And I you.
you too.
<laughs> โอเค
Yeah,
Have a good day นะ
have a nice
เออครับ
ไอ้ฟิลิปปินส์นี่เราก็ไปเราไปเลือกนะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์แต่ตลกนะเป็นฟิลิปปินส์ที่สำเนียงใช้ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็นที่ที่แล้วเราไป
ใช่ใช่สำเนียงอย่างเงี้ยใช้ได้เด็กไทยก็ได้ฝึกแต่ว่า
ใช่
แต่ดีดีนะไม่ได้เอาอินเดียมาด้วย
อินเดียก็อินเดียมหาลัยใช้นะฮะ
<laughs> อ๋อ
มันมีประเภทไอ้ที่พูดเร็วมีช้าๆมี
เออเออเออ
มันมีเก่งๆมี
แต่มันก็มีเด็ก
เออเออเออโออินเดียมันก็มีหลายหลายมณฑลหลายภาคหลายเนี่ย
เวลาเขาจ้าง หลายเวอร์
แต่หนูเขาต้องสอน
นะเออ เราก็ต้องเลือกใช้
คือผู้ปกครองอนุบาลเนี่ยส่วนใหญ่ จะเน้นเรื่องความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง
เออ
ของเรานี่แต่ละชั้นนี่เรามี
มันอยู่ที่ teacher ด้วยถ้า teacher เขาสอนแล้วแบบให้เด็กมันกล้า
ลูกกรงสแตนเลสเด็กไม่มีทางร่วงหล่นมาได้เลย
อ๋อ
หมด
แสดงออกใช่ไหม
แล้วอย่างประตูของเราเนี่ย 3ชั้นนะ
ผิดถูกไม่เป็นไร พูดไปเลย
เออเออ
ชั้นนอกก็คือ
ใช่ใช่
รั้วใหญ่หมด
เออ
อย่างน้อย
มียามอยู่
เออเออ
ก็กล้าที่จะพูด
คอยเช็ครถเข้าออกแล้ว
อืม
ผิด
ก็มีประตู
โอ้ย
ในโรงเรียน
เออเออเออ
นี่ชั้นหนึ่งแล้วยังมีประตูนอกอีกชั้นหนึ่ง 3ชั้น
อืม โอ้นั่นไงต้นไม้ที่พวกเรามาปลูกกัน
ใช่
เนาะเออเยี่ยมเลย
นี่คราวที่แล้วที่มาปลูกที่นี่
เออใช่ใช่ เยี่ยมเลย
เรามีนี่อีกชั้นหนึ่ง
เออเออเออ
เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยพวกเนี้ยที่ขึ้นเนี่ยที่พวกเราปลูก
เออ เรามาปลูกเออเยี่ยม
เนี่ยถ่ายไว้ได้เลยเนี่ย
อ่า <laughs> ครับ นี่ต้นอะไรเนี่ย
พิกุลกับ
จำไม่ได้แล้ว
พิกุล
กุลเนาะเออ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ่า โอเค
ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องความปลอดภัย
เออเดี๋ยวนี้มันมี มันเขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมอะไรที่เราคาดไม่ถึง
เนี่ยเรื่องเด็กจะไต่ลงอะไรไม่มีสิทธิ์เลย
เออเออเออ เพราะว่ามัน
ไม่มี
เดี๋ยวนี้มันมีข่าว
ลูกกรงผมใช้แนวตั้งหมดไม่ใช้แนวนอนเด็กปีน
อ่าอ่าการปีนการปีน
เพราะเราไม่รู้ไอ้เด็กซน
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้มันมีข่าวอะไรแบบมันเกินความคาดหมาย
ใช่
มาเรื่อยๆเนาะ โอเคงั้นไป
เล็กน้อย
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็
อ่า
แต่ในห้องมีแอร์
สนใจ
นี่เป็นครูใหญ่ได้ยังเนี่ย
เป็นพะโลงครับ
เยอะเนี่ยสองคนได้พันโล
เออ เออ เกษียณได้ยังเนี่ยครับ
อีก 5 ปีครับ
ยัง
โอ้โห อ่าอ่า
นี่หลวงพ่อที่อุปการะนี่
อ่า เนี่ยได้เพราะท่านเหล่านี้เนาะที่ช่วยเนาะเออ
ตรงกลางนี่หลวงพ่อผัน
อ่า
ซ้ายนี่หลวงพ่องัด
ผมขอตั้งเอาไว้นะอ๋อ
นี่หลวงพ่อแก้วหลวงพ่อแก้ว
เออ
ท่านผู้ว่าท่านบริจาค5 ล้านแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดรูปให้ริมถนนเลยปากทาง
อ่า
เขาก็เรียนแล้วมาผ่อนส่ง
เอาอะไรเยอะอะไร
เดือนละพันเดือนละ500อะไรอย่างเงี้ยก็มี บางคนเรียนไปจบติดไป บางคนติดเงินไป 70,000 80,000 จบม.6 ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไปเรียนต่อไป แล้ววันหลังให้หนู มีงานมีการอะไรแล้วร่ำรวย ก็มาทำบุญด้วยกัน
ก็มาช่วยน้องๆกัน
จะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรม
อ่าอ่า
แล้วเขาก็จะไม่เกิดปมด้อย ว่าเขาเนี่ย
บางที่โรงเรียนฟ้องเลยนะบางที่โรงเรียน
ไม่เอา
ทวงหนี้
ขายเลย
ทวงหนี้
เป็นธุรกิจนะต้องเป็นธุรกิจไม่ใช่การศึกษา
เออ
การศึกษาเป็นแค่บางหน้า
ถามว่า เราลงทุนไปเยอะๆอย่างเงี้ย เราจะต้องมาลงทุนเนี่ยเป็น
เป็นร้อยล้าน
เป็นร้อยล้านเนี่ย
มันไม่ได้
ไม่คืนหรอก
คือหรอก
อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานศึกษาต้นแบบก็เหมือนกับคล้ายๆเหมือนโรงพยาบาลบ้านแพ้วอ่ะเมื่อก่อนนั้นเราก็มองทำไมโรงพยาบาลต้องมาทำอย่างนี้ทำไมชุมชนต้องไปร่วมกับโรงพยาบาลแต่ตอนนี้กลายเป็นโรงพยาบาลมหาชน
ใช่
เนาะบางทีการที่เราเองไม่ได้คิดว่าจะเอาตั้งแต่แรกเนี่ยมันกลับได้ทีหลังโดยที่เรา ไม่สามารถที่จะประเมินค่า
อันนี้ก็ออกจากนั่นใช่ไหมออกจากระบบราชการ
ไม่ออก
ออก
ยังได้เงินเลยนะ
ออก
ได้เงินสนับสนุน
ไม่ ได้เงินสนับสนุนแต่เขาออกเขาเป็นมหาชนแล้ว
อ๋อเขาไม่ได้แล้ว
คือ
ไม่ได้ 100% แล้ว
เบื้องต้นมาจากชุมชนที่ช่วยกันเนี่ยเราก็ กลับเป็นโรงพยาบาลตัวอย่างต้นแบบ
เดิมเป็นอะไรเป็น
ที่เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว ผมเสร็จแล้วคนแรก
มันไอ้อะไรเรียกอะไร
ไอ้บ้านแพ้วน่ะ
การทำงานการศึกษาเนี่ย
ผู้อำนวยการเขาเห็นการไกลแล้วก็ไปชวนผู้นำ
กรอบแนวคิด
ชุมชนมาคุย
แต่ไม่ใช่มีความคิด
เห็นพ้องต้องกันก็
ผู้นำ
ไปขอรัฐบาลขอประกัน
มันแถวนี้ในจำเนินแบบ
200 ไม่ใช่
ต้อง
มีความรู้สึกอย่างนี้
มหาชัย
ใช่มหาชัยขึ้นมา
เราทำงานเนี่ยเพื่อให้การ
สมุทรสาคร
อบรมดูแลเด็ก
ดำเนินนั่นล่างดี
ในเรื่องเงินเรื่องทองนี่จำเป็นไหม
สโมสรดำเนิน
มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต
ก็เก็บ
แถวรามัน
เขาอยู่ได้
ต้องไป
ดำเนินก็คือ
ใช่บางแคนู่น
ถ้าใครอยู่กันได้ยอมแดงไป
ในโรงพยาบาล
ผมชอบคำพูดหนึ่งนะที่มัน
ก็โรงพยาบาลบ้านแพ้วขอประกัน
งบประมาณจากภาครัฐ
1,450
อาหารเด็กอะแต่วันละ
ได้มา900 750มั้ง
แล้วก็
รักษาเรื่องตาเก่งเลยนะ
21อ่ะ
ตอนนี้
บอกว่าทำไมต้องหาอาหารดีๆให้กับเด็ก
ตากับแผนกฟันของประเทศ
เด็กๆพวกนี้คือคนที่ทำให้เขามีอาชีพ
ฟันเก่งอาจารย์
เพราะฉะนั้นคือเขาไม่มีเด็กเขาก็ไม่มีอาชีพเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องได้รับสิ่งที่ดี
ฟันด้วยกับตา
แล้วพวกนี้ก็จะเป็นอนาคตของ
ก็เขาเห็น
ไอ้เขาไปฟอก
นี้เขามองพูดถึงธุรกิจที่เกินไป
ฟอกอะไรนะ คนแถวบ้านผม
มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นอะไร
ขยายที่จอดรถไปตอนนี้ก็ไม่พอเต็มอยู่
เดียว
รุ่นเรานี่มันกินเท่าไหร่มันก็ไม่งอกงามแล้วไม่เหมือนเด็กเราบำรุงเขาอะไรเขางอกงามทั้งสมองทั้งสติปัญญา ของเรากินเพื่อดำรงอยู่
กินไปเพื่อให้ไม่ให้มันทรุดลง
กินเพื่ออยู่
ประคอง
ประคอง
เฮ้ยอยู่ก็ดี
นี่
ประคองนะก็ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ
กดพระต้องกลับ
โก มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้นะ ร่มรื่น
ยุงไม่มีอาจารย์บอกเขาโรยทรายหมด
พระมาใช้บริการเยอะด้วย
นี่เลยกูเอามาเลยเอามาสักทีมนึงเอามาประเดิม จริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยไม่ลองไม่รู้ นะ ต้องลอง
ปฏิบัติธรรม
นะ เนี่ยเดี๋ยวผม กับเลดี้มาสองคนแล้วมา มา
หนูไปนั่งสมาธิ
ไป นะ
ต้องมีองค์ผมด้วย
เผื่อจะมีลาบลอยเผื่อจะมีลาบลอย
ที่อยู่เรื่อยประจำ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปที่วัดนู้นวัดนี้
ยาวเลยไป นอนค้าง
สถานที่ในการจัดกิจกรรมนะครับ
วัดที่นู้น เขาจะมีวัดป่าแต่ บางที่ระเบียบเยอะ
ตรงนี้จะเป็นเนินอยู่
เอาเลยอาจารย์จะทำอะไร
ตรงนี้จะทำ หมู่บ้านเรือนไทย แล้วก็ไว้ให้คนเขามาแต่งงาน
อ๋อ
หอประชุมเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
งานห้องจัดเลี้ยง
สตูดิโอเขาเรียกสตูดิโอ
อาจารย์
เนี่ยเตรียมที่ไว้แล้ว
อาจารย์เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จเมื่อไหร่ผมจะมา
จองไว้
เอาคู่แรกเลยเปล่าเอาคู่แรกเลยเปล่า
คู่แรกหรือเปล่า คู่แรกหรือเปล่า
นี่น้ำ
ไหนคะเนี่ย
ธรรมชาติป่ะ
ธรรมชาติ
ปีไหนคะ
แต่ว่า
นี่ไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกก็คือนี่ไง
เนี่ย
แล้วชาย
ไม่มีดอกอ่ะ
ดอกมี
นี่ไงเป็นเม็ดแล้วเนี่ย
ออกลูกแล้ว
มีกิ่งเลยไม่ปอก
ไม่ออกลูกแล้วไง
หอมไหม
นี่ไงมาดู เม็ดเนี่ยเม็ดเนี่ย
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่หอมอันนี้มะกอก <laughs> เหมือนมะกอกบกเลย
นี่เป็นออกนี้แล้วเป็นดอกแล้วว่าเป็นดอกไปแล้ว
เป็นดอกมาแล้ว
เป็นลูกแล้วอ่ะ
เราเป็นลูกแล้ว
กินได้ป่ะจ๊ะ
กินได้กินได้
ไอ้นี่คล้ายๆเหมือนเกสรมันนะเนาะใช่ไหม
หอมหอมไม่ใช่เหรอพี่กุลดอกพิกุลไอ้ที่บอกพิกุลร่วงจากปากอะไรเงี้ย
เนี่ยเหรอคะพี่กุล ใช่ไหม
ใช่ใช่มัน
นี่มันบานยังไงอันนี้มันเป็น
อันนี้โต
มันจะขาวขาว
ร่วงไปแล้วแล้วก็เป็นเม็ด
เม็ดก็ไปเพาะเม็ดก็ไปเพาะ โอ้ต้นใหญ่เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ต้นใหญ่
แล้วมันส่งกลิ่นไหม
หอมดิดอก
พิกุล ดอกพิกุล ร่วงจากปาก
คือดอกพิกุลร่วงมันก็ไม่เป็นเม็ด แมลงเยอะมันเป็นลูก
รถบัสตั้ง3 คัน 2 คัน เขาบอกมาเยอะพวกเอกชนอิสลามยังมาเลย
นี่ดูต้นไม้ผมเนี่ย
ยางนา
โอ้นี่ยางนาเหรอ
กระบะไอ้ต้น
เข้าไปถ่ายข้างในนู่น
อะไรยางนา
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
มาดูนี่ดิสวยมากเลย
ก็มันปูกันขึ้นไงเพราะมันเบียดกันขึ้นแทงกันขึ้น มันก็ต้องรีบแทงขึ้นแทงขึ้นนะ
จานอย่าสร้างมากนะครับ เดี๋ยวมีคนแย่งมรดกกัน <laughs> โอ้ย นี่ต้นอะไรจาน ฮะ กี่ปีแล้วกี่ปีจาน โอ้โห ไอ้ต้นนี้กี่ปีแล้วอ๋อ โอ้ยสูงมากๆน่าจะประมาณสัก20กว่าเมตรนะ20
ว่าลองถ่ายมุมไหนไปดีแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ขึ้นไปข้างบนนะครับ
โอ้สบายมาก
เหรอ ได้บอกอะไรกับที่บ้านไว้หรือยังครับ ได้บอกอะไรกับไว้ที่บ้านไว้บ้างหรือยัง เออทำเหมือนเด็กเดี๋ยวเวลาตกมาแกล้งตกนะไม่ใช่ตกจริง ไปอีกดิไปลงฝั่งนู้น เออ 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 นั่นแหละ คุยอะไรกับทางที่บ้านไว้หรือยังครับ คุยอะไรกับทางที่บ้านไว้หรือยัง
เสี่ยวไหมเสี่ยวไหม
แกล้งแกล้งแกล้ง
แต่ถ้าเราจะมาเดินจริงเรามี safety ฮะ
แฮนเน็ตแฮนเน็ตแฮนเน็ต เพราะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไม่ได้เดินได้สบาย
เออ สบาย นั่นแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าเสียวจริงหรือเสียวเล่น
เช็คนี่เปลี่ยนใหม่ไงเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้ว เขาเปลี่ยนปีนี้
ยุงเยอะเหมือนกัน อ๋อ
มันเหมือนเกล็ดกระโหกนี่ดอกมันเป็นอย่างเงี้ย
ไหน
หอมไหม เวลา
ดอกนี่ดอกมันจะคล้ายๆกับไอ้
กระดังงา
ซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
75,000ครับ
ไม่ต้นนี้ซื้อมา 40,000
ต้นใหญ่เลยใช่ไหม ต้นไม่ซื้อมาใหญ่เลย
เนี่ยใหญ่ตัวเนี้ย
เขา
ซื้อมาอย่างนี้เลยเหรอ
แต่3 ปี
เขาล้อมอะไรนั่นมา
ไม่เขาบอกว่า75,000เขาเห็นหน้าอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ซื้อไปปลูกเองเหรออาจารย์บอกไม่ได้ปลูกก็ให้คนอื่นปลูกอ่ะเหลือ40,000
โอ้อาจารย์ไม่บอกเดี๋ยวผมพาไป ขุดที่พุทธมณฑลเยอะเลย